สวัสดีครับวันนี้เราตอนเย็นนะครับเรามาคุยเรื่องอาหารการกินนะครับกินดีมีประโยชน์นะครับ ทุกวันนี้สังคม เรานะครับ จะ หนักเป็นเรื่อง การสรรหาในการกินครับ นี่ผมก็กินกล้วยให้ดูว่า สมัยโบราณครับ คนกินกล้วยเนี่ย เป็นอาหารก็ได้ เด็กเกิดมาตั้งแต่เล็ก ก็ใช้กล้วยบูดบดนะหลังจากทานนมได้สักระยะหนึ่งพอกินได้กลืนได้ไม่ติดคอนะครับ แต่สมัยนี้คนสมัยใหม่เด็กวัยรุ่น มีลูก ไม่สนใจให้ลูกกินกล้วยละเพราะว่ามันขูดยากแล้วก็ไม่มีปู่ย่าตายายคอยสอนนะครับ แล้วก็กินนมขวดกินนมวัว เด็กก็เลยทั้งดื้อทั้งซนทั้งอะไรเนี่ย มันก็เลยไม่มีความรักในสายเลือดอยู่ในอ้อมกอดของแม่นะครับ และการกินเนี่ยมันพูดถึงนะตั้งแต่เริ่มเลย พูดถึงนะ มันเป็นสมัยก่อนเนี่ยคนเรา คนไทยจะกินผักกินน้ำพริก อายุจะยืนนะครับไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์เป็นล้าวเป็นฟาร์มให้กินอย่างนี้ไปหาปลาตัวเล็กๆหากุ้งฝอย นานๆจะกินเนื้อไก่เนื้อหมูสักทีเพราะว่ามันแพงแล้วก็ การเลี้ยงเป็นเชิง อาชีพค้าขายแบบธุรกิจนี้มันไม่ค่อยมีแต่สมัยนี้ ผู้คนมากขึ้น แล้วก็มี ผู้คนต้องการทานเนื้อสัตว์ก็มีการขยายฟาร์มขึ้นมาเป็นธุรกิจอย่างเป็นล่ำเป็นสัน คนก็เลยมีเนื้อสัตว์กินมากมายแต่สุดท้ายอายุก็จะสั้นเพราะว่า สังเกตดูคนสมัยโบราณกินผักจะแข็งแรงกินเนื้อสัตว์ตอนนี้ กินอุดมสมบูรณ์แต่ก็เป็นโรคมะเร็งกันเยอะนะครับเพราะว่าเนื้อสัตว์ก็จะมีฮอร์โมนเร่ง ไก่สมัยก่อน45วันจับตอนนี้30วันก็จับแล้วฮอร์โมนก็ยังตกค้างอยู่บางคนก็เป็นซีสต์ตรงเต้านมมั่งเป็นซีสต์ตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าฮอร์โมนมันตกค้างจากเนื้อสัตว์มันก็ไปขยายในตัวเด็กตัว ผู้คนเราเนี่ยครับ เด็กสมัยนี้อ้วนพีสมบูรณ์แต่ไม่แข็งแรง แล้วก็เด็กสมัยนี้อายุ รุ่นๆก็เป็นมะเร็งกันมากมาย ถึงว่าเราตามฝรั่งตามต่างประเทศฟาสต์ฟู้ดอาหารจานเดียวกินเนื้อแทน อาหารมื้อเป็นอะไรเรียกข้าว เนี่ยครับเป็นการ นำวัฒนธรรมจากทางตะวันตกมาทางต่างประเทศมา คนไทยก็เลยอายุสั้นเพราะสมัยก่อนเนี่ยมะเร็งอะไรโรคความดันโรคอะไรเนี่ยคนไทยไม่ค่อยเป็นนะจะเป็นเฉพาะคนต่างประเทศนะครับ แต่นี้ตอนนี้เป็นกันทั่วโลกเพราะว่าอะไรอ่ะ คนเราสรรหา อาหารการกิน แต่สุดท้ายกินดีอยู่ดีกับอายุสั้นและตายเร็วกินอดกินอยากยากจน อายุยาวจะตายก็ไม่อยากตาย เพราะว่าอายุยืนแต่คน มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติร่ำรวยกินดีอยู่ดีไม่อยากตายเร็วก็ตายเร็วแต่คนยากจนหาเช้ากินค่ำ ทุกวันกระเสือกกระสนหาเงินมาด้วยความลำบากครอบครัวยากจน กินอยู่แบบอดอดอยากอยากไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กินผักกินอะไร กลับตายช้าอยากจะตายเร็วกลับตายช้าครับ นึกว่าโรคถ้าโรคมะเร็ง ถ้ารักษาดีเขาบอกโรคกินเงิน กินทองกินทรัพย์สมบัติกินบ้านกินอะไร ถ้ารักษาหมดเงินก็ตายแต่คนกินอดกินอยาก กลับตายช้าโรคมะเร็งเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีอาหารบำรุงให้เชื้อมะเร็งพอคนรวยมีตังค์ซื้ออะไรอ่ะหมูซื้อไก่ซื้อ เนื้อสัตว์มาบำรุงเชื้อโรคนะครับตอนนี้วงการแพทย์เขาก็ยอมรับนะครับว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยก่อมะเร็ง แต่ แพทย์บางท่านก็บอกว่ากินกินไปเถอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตายแล้ว หรือญาติพี่น้องบางคนบอกกินกินไปเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้วแต่หมอบางท่านมีจริยธรรม ก็บอกว่าอย่าไปกินเนื้อสัตว์เพราะว่ากินแล้วมันจะอายุสั้นเพราะว่าอาหารที่ทำให้มะเร็งชอบก็คือของคาวทุกชนิดนะครับนี้ผมก็ ว่าการรักษาโรคมะเร็งนี่ไม่ยากเลย ถ้าเรามาศึกษาด้านธรรมะ มีพระโพธิสัตว์กวนอิม ก็มา เมตตาไว้ ว่าโรคมีเกิดก็ต้องมีหนทางรักษา แต่โรคบางอย่างหมอรักษาตามโรงพยาบาล รักษาหายก็ให้หมอตามโรงพยาบาลรักษาแต่ถ้าหมอตามโรงพยาบาลรักษาไม่หายคือโรคกรรมต้องมาถือศีลกินเจ มาไหว้พระสวดมนต์มาสร้างบุญ แล้วถึงจะแก้กรรมได้มาสำนึกขอเข้ามาผมก็ลองแนะนำให้ หลายๆท่านที่เป็นโรคมะเร็งหรือว่าเป็นโรคกรรมที่หมอรักษาไม่ได้เนี่ยเพราะโรคกรรมเนี่ยหมอรักษาไม่ได้ ก็มาถือศีลกินเจก็หายก็ยังมีชีวิตอยู่หลายหลายท่านเลยครับก็จากประจักษ์หลักฐานคำพูดของพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องจริง แต่หลายคนยังไม่ค้นพบ เพราะนี้ <coughs> ผมอยากจะบอกสื่อกับทุกท่านว่า ถ้าท่าน ยังมีบุญอยู่ ได้ฟังคำพูดจากผมแล้วเนี่ยโทรมาคุยได้ผมก็มีตัวยาแก้น้ำเหลืองแนะนำ แล้วก็การรักษาก็คือไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตสัตว์ มากินผักกินเจแล้วก็สร้างบุญสร้างบุญแบบไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำไม่ได้เกี่ยวกับมาทำที่ผมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ยามันปลายเหตุแต่ถ้าเราแก้อาหารแก้สร้างบุญสร้างกุศลบางทีโรคบางอย่างก็หายได้ไม่ต้องกินยาหรือกินยาแค่เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเราไม่ตัดต้นเหตุเรื่องอาหารต้นตอของ อาหารของเชื้อโรค เพราะว่าเราต้องดูว่าเชื้อโรคชอบอะไรเราต้องตัดต้นตอเพื่อไม่ให้มันมาไปบำรุงเชื้อโรคมันก็ค่อยๆฝ่อตายไปเองเหมือนต้น ไม้ต้นหญ้า ถ้าเราไม่ รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยตอนแดดร้อนๆตอนหน้าแล้งเนี่ยตายแน่นอนใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างเดียวมันก็ไม่งอกมันก็ไม่เจริญเติบโตแต่จะมีชีวิตอยู่ได้ประทังไปแต่ถ้าไม่รดน้ำด้วยตายแน่นอนเหมือนเชื้อโรคมะเร็งเนี่ยถ้าเราไม่อาหารเนื้อสัตว์อันโอชะน้ำเหลืองอะไรพวกนี้จากเนื้อปลาเนื้ออะไรที่มันเป็นน้ำเหลืองไปดูดซึมทำให้เชื้อโรคดูดซึมเนี่ย มันก็ค่อยๆฝ่อไปเองไม่แข็งแรง ค่อยๆแล้วเรามีสุขภาพดี มีจิตใจดีกินอาหารผักมันก็ไม่ใช่อาหารของมะเร็งมันก็ไม่ดูดซึมมันก็ค่อยๆอ่อนแรงไปเองนะครับอันนี้ผมพูดจากใจจริงและก็ ประสบการณ์ที่แนะนำคนมาเป็น10 ปีนะครับผมถึงกล้าเปิดตัวอยู่ที่หน้า YouTube นี้นะครับอันนี้เราไม่ใช่หมอไม่ใช่ผู้ที่วิเศษ แต่เราใช้หลักเหตุและผลคืออาหารแล้วก็เรื่องบุญกุศล ธรรมะที่หลักของศาสนาทุกศาสนาให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมให้แก้กรรมด้วยการหยุดทำบาปทั้งปวงให้แก้กรรมด้วยไม่ไปเบียดเบียนนะครับให้ไม่ไปเบียดเบียนชีวิตเขา แล้วเราก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวมีความสุขถ้าเราไปเบียดเบียนชีวิตเขาเราก็ได้รับผล สะท้อนกลับมา เหมือนเราขว้างลูกบอลไปที่กำแพงก็กระเด้งกลับมาเราตีเขาทีเขาก็ตีเราทีนึง นะครับเราต่อยเขาทีเขาก็ต่อยเราทีนึงเราด่าเขาคำเขาก็ด่าสวนมานะครับ มันเหตุผลบางจริงและธรรมะของพระพุทธองค์นี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับเป็นคำพูดง่ายๆแต่เราไม่ค่อยเอามาวิเคราะห์มาคุยกันนะวันนี้ผมช่วงเนี้ยผมเห็นคนเป็นโรคเยอะ โลกมันวุ่นวายเนี่ยความรู้สึกเราศึกษาด้านธรรมะมาแล้วมันเป็นความรู้ที่มีประสบการณ์ความรู้สึกตอนเนี้ย ผมเป็นนักธุรกิจขายพลอยก็จริงแต่มันทนเห็นพี่น้องทั่วโลกเจ็บป่วยด้วยหลงในการเข้าใจว่าเนื้อสัตว์เป็นอาหารโอชะ หลงว่าโลกนี้ยัง มีความสุขดียังอยู่อย่างปลอดภัยแต่ความจริงแล้วโลกเราตอนนี้ เข้ามาสู่ยุคสุดท้ายอะไรก็เข้ามามากมายไม่ว่าจะภัยพิบัติจากโรคเวรกรรม จากเวรกรรมที่เราทำ วิบากกรรมเนี่ยมันก่อให้เกิดภัยวิบัติก่อให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายเราก่อให้เกิดภัยวิบัติไปทั่วโลกทำลายทรัพย์สินทำลายชีวิต ถึงว่าวันนี้เราก็ ใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตได้กระจายออกไปสุ่มๆไปเผื่อท่านฟังแล้วอาจจะโดนใจหรือว่าท่านฟังแล้วไม่เข้าหูก็แล้วแต่ก็ปิดไปแล้วกันครับวันนี้วันหน้าอาจจะเป็นประโยชน์ที่ผมพูดไว้เนี่ยก็ได้ศึกษามา20กว่าปี22เข้าปีที่23เนี่ย ก็ มีความเชื่อมั่นแต่ตอนยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดตัว วันนี้ กล้าที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้กล้าที่จะเปิดตัวเพราะว่าเรามีเตรียมสถานที่ เตรียมประสบการณ์ไว้ที่จะต้อนรับบุคคลที่มีบุญสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างภาษาต่างเชื้อชาติถ้าติดต่อเข้ามาเรายินดีครับเรายินดีถ้าท่าน มีความเชื่อ แล้วก็ที่จะลองใช้บริการพูดง่ายๆครับอ้าว ตายเลยใช้บริการคือมัน เป็นเรื่องที่ว่าที่ผมแนะนำเนี่ยมันไม่ใช่เสียเงินเสียทองอะไรมากมายเลยครับเรารู้เคล็ดลับในการรักษาแล้วถ้าเราเป็นคนมีธรรมะเรามียา เราแจกฟรีไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ผลนะแจกฟรีกับได้ผล แต่เราไม่ขายถ้าขายบอกหม้อเป็นแสนเป็นล้านก็ได้ ใช่ไหมครับ แต่เราให้ฟรีไว้ก่อนแล้ววันหน้าท่านดีแล้วท่านจะมาร่วมโครงการทำบุญกุศล จะไปทำบุญที่ไหนหรือว่าอยู่แล้วทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเราก็ดีใจด้วยนะครับ บางทีเราคิดแต่เรื่องเงินคิดแต่เรื่องเงิน จนไม่มี กระจิตกระใจที่จะช่วยใครโดยมีจิตใต้สำนึกว่าเรามีเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรามีอะไรก็ต้องช่วยกันวันนี้เราช่วยเขาเขาก็ช่วยเราวันหน้า เราเกิดมาในพื้นแผ่นดินก็อาศัยทรัพยากรของธรรมชาติ ไม่ใช่เรารู้แล้วเราเอามาขายเอามาบำรุงบำเรอกิเลสสร้างกรรมได้เงินมาเยอะก็ไปสร้างกรรมไปเที่ยวกินเหล้าสำเร็จเทเมา อันนี้ผมก็ผ่านชีวิตมาแล้วก็เลยอยากจะใช้ชีวิตช่วง ที่เหลืออยู่ เรียกว่าทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากที่สุดให้กับชาวโลกมากที่สุด วันนี้ก็ได้คุยแบบ ไม่เหมือนใครอ่ะพูดง่ายๆบางครั้ง ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรดีเพราะคนเราเนี่ยกลัวโดนหลอกกลัวเรื่องไร้สาระแต่พอเราจะเอาเรื่องเป็นราวจริงๆขึ้นมาเนี่ย คนกลับมองว่าเราเอ้ยแต่คนนี้บ้าแล้วอะไรเงี้ยมันทำได้ยังไง แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับเหนือจริงก็ยังมีจริงกว่านี้อีกนะครับ เหนือโดนหลอกก็อาจจะไม่โดนหลอกก็ได้ใช่ไหมครับถ้า เรา ยังมีโอกาสมีใจตรงกันเรียกว่า มีอุดมการณ์อันเดียวกัน มีจิตสื่อกันได้ มีบุญสัมพันธ์ เราก็จะได้เจอผมนะ ในที่ต่างๆไม่ว่าจะมีมาเจอที่จังหวัดจันทบุรีสถานที่หรือเจอในเว็บ YouTube เจอกันทางโทรศัพท์นะครับ วันนี้ก็ขอฝากเรื่อง เล่าไว้2ตอนเมื่อเช้านี้ตอนหนึ่งแล้วตอนเย็นอีกตอนหนึ่งนะครับก่อนที่จะ นอนในวันนี้ เราก็ฝากสิ่งดีๆครับทุกวันนี้เราคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้พี่น้อง ชาวโลกทั้งหลาย ได้เจอแสงธรรมะแสงสว่างในปัญญา นะครับ ทุกวันนี้ เรามีศาสนาแต่ก็ลุ่มหลงไป เยอะแยะนะครับเยอะแยะนะครับ เราทำบุญเราศึกษาธรรมะมา ก็เยอะ แต่ทำไมไม่หลุดพ้นสักทีหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจาก การเวียนว่ายในวัฏสงสารแต่วันนี้ ผม ค้นพบธรรมะ หลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่าง คนเราเป็นฆราวาสก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้สามารถเจอธรรมะได้ไม่จำเป็นต้องไป ตั้งใจบำเพ็ญ แล้วถึงจะเจอธรรมะเพราะธรรมะในยุคนี้ก็อยู่กับบุคคลนี่เองอยู่กับครัวเรือนอยู่กับผู้คนนะครับ พระพุทธองค์เนี่ยเจอใครเจอชาวบ้านก็โปรดก็เชื่อว่าทุกคนก็คือ สามารถสำเร็จเป็นพุทธะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่จำเป็นต้องบวชฟังธรรมะจากพระพุทธองค์แล้วแจ้งแล้วก็ปฏิบัติ ในฆราวาสบำเพ็ญแบบชาวบ้านก็สำเร็จได้นะครับไม่จำเป็นต้องว่าทิ้งครอบครัวทิ้งกิจการงาน ถ้าเราแบ่งเวลาดีๆก็ได้ทั้ง กิจการงานทำประโยชน์ให้กับ ครอบครัวทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับชาวโลกได้นะครับ วันนี้ ก็ เป็นปีที่เขาทำนายมาหลายครั้งแล้วเนาะว่าจะเกิดนู่นเกิดนี่แต่ตอนนี้มันเงียบไป แล้วก็ หลายคนที่คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วเนี่ยระหว่างช่วงที่เงียบๆเนี่ย ให้ท่านพึงระวังไว้ว่า แมวขโมยจะมาตะครุบเหยื่อตอนเราเผลอนะครับ สิ่งที่ก็บอกว่าภัยพิบัติจะมาเหมือนแมวขโมยมาแบบไม่ทันตั้งตัวถ้าเราเอามีประโคมข่าวว่าจะเกิดวันนู้นวันนี้ทุกคนตั้งตารอตั้งใจ เตรียมรับ มันก็ เปลี่ยนทางไปเหมือน ตำรวจไปจับผู้ร้ายแล้ว พอมีคนมาบอกข่าวผู้ร้ายก็หนีหายใช่ไหมก็เปลี่ยนแผนหนีตำรวจก็จับไม่ได้คนที่ออกเอาข่าวมาบอกก็โดนทางการจับ ข้อหาเปิดเผยความลับราชการคนที่ออกมาทำนายต่างๆเนี่ย ความจริงแล้ว เหตุการณ์ของโลกเนี่ยมันยากที่จะพูดว่าเวลาไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะมาลงมาสื่อกับมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะบอกวันเวลาได้เพราะมันเป็นความลับสวรรค์ การเก็บบาตร เป็นการ ความลับของเบื้องบนใครจะโดนเก็บใครจะโดน ทำลายก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละท่านถ้ามีบุญก็จะรอดมีกรรมไม่สำนึกไม่เปลี่ยนแปลงไม่ ปฏิบัติตัวใหม่ก็จะ เจอภัยเจอ เหตุการณ์ รุนแรงจากทางภัยธรรมชาติก็ดีโรคร้ายก็ดี อันนี้มันเป็นชะตากรรมของตัวเราเองของโลกนี้ เพราะมนุษย์อยู่รวมกันก็ มีการแข่งแย่งชิงดีกันก็เกิดการก่อกรรมทำร้าย แล้วก็ฆ่าประหารกันจนทำให้โลกบรรยากาศของไอแห่งการฆ่าไม่ว่าจะฆ่าสัตว์ฆ่าผู้คนเกิดสงคราม มันก็เป็นไอแห่ง การแค้นความแค้นของวิญญาณทั้งหลายก็กูกันเข้ามา พร้อมที่จะทวงหนี้ พร้อมที่จะมาทำลาย ผู้ที่ได้ไปทำลายเขาครับ วันนี้อาจจะพูด รวมๆนะครับอาจจะยังไม่เป็น ชิ้นเป็นอันแต่วันนี้ก็อาจจะ ให้ประโยชน์กับทุกท่านได้ตอนนี้นะครับถ้าใครมีทุกข์กายทุกใจก็โทรมาที่เบอร์ 087-1505601 เรายินดีให้บริการ ให้คำปรึกษานะครับ ถ้าท่านมีความ เชื่อมั่น มีความจริงใจ และก็มีความตั้งใจที่จะ เปลี่ยนแปลง ในชะตาชีวิตตัวเองให้เป็น คนใหม่ให้ชีวิตที่ดีขึ้น ให้ชีวิตที่ผ่านมา ได้เป็น บทเรียนแล้วก็เริ่มต้นใหม่วันนี้ยังไม่สายแล้วครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังนะครับ ถ้า คำพูดคำจาอะไรอาจจะไปกระทบกระทั่ง ท่านใดก็ขอ อภัยด้วยนะครับ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาขอทุกท่านโปรดให้อภัยนะครับก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปลบหลู่หรือพาดพิงผู้ใดนะครับก็พูดจากใจจริงนะครับผมชาวลิตทรงวัฒนา ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ